โลกใบนี้ต้องการคนดีแบบไหนกันนะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ก่อนที่เราจะมาขึ้นเนื้อหาในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ วันนี้ครูมีข่าวดีนะครับ เราจะมีนักเรียนใหม่ ที่เพิ่งย้ายมาครูจะให้เด็กใหม่เข้ามาแนะนำตัวเองนะครับ
สวัสดีเราชื่อใบเตยนะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
ไม่เห็นจะสวยตรงไหน พี่สวยแล้วเหรอ
สวยได้แค่นี้หรอ
ก็มันงามก็วะ
เด็กๆเด็กๆเงียบก่อนครับเงียบก่อนครับพอได้แล้ว เดี๋ยวให้เด็กใหม่เข้าไปนั่งที่ครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องคำศัพท์ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราจะมาทบทวนคำศัพท์ที่เราค้างไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากคำศัพท์คำที่หนึ่งกันเลยนะครับ จะสายแล้วนะ และอย่าบอกนะ สภาพไปชกตีชกต่อยกับใครมา ผู้ปกครองเธอต้องรู้เรื่องนี้ เชิญนั่งครับ
เดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ อืม โอเค
ย้ายมานี่มีปัญหาอะไรหรอ
เป็นไรอ่ะ กลัวเหรอ
กลัวเหรอกลัวเหรอ
เออ กุ้งเรียกอ่ะ
เฮ้ยเรียกอะไรนักหนาวะ
ไปไหนอ่ะ ไม่เห็นมีเลย
หานี่อยู่ใช่ปะ
เฮ้ย ของเรานี่
เรื่องผู้หญิงมันแกล้งอ่ะ
โอเค ขอบคุณนะ
ไปไหนอ่ะ
อะไรของพวกมึงเนี่ย ไม่ต้องมายุ่งกับกูปล่อยกู
มึงรู้เรื่องอะไรเนี่ยจ้า กูได้ข่าวมันโดนฉุดเว้ย
ใครนะ ไอเอ็กไง
แบบนี้แม่งจิตใจมันเป็นยังไงบ้าง มึงงั้นเราพากันไปเยี่ยมมันดีไหมอะ เออดี หรือว่าพากันไปกระทืบไอ้เหี้ยนั่นดี
เราไม่คิดว่าเอ็กซ์เขาจะเป็นคนช่วยบ้างเหรอ
แล้วมึงมีหลักฐานปะ มึงไม่มีหลักฐานมา
ไหนหลักฐานอ่ะ
เธอเป็นเด็กใหม่อ่ะคุณจะไปรู้ดีอะไร
ใช่ไหม
ใช่ค่ะไหนหลักฐานเนาะ
มีเหรอ
เป็นอะไรกันเหรอ
ไม่ใช่สักหน่อย ไม่เคยคุยกัน ไม่เคยรู้จักกันเป็นการส่วนตัว ไม่เคยติดต่อด้วย เอ๊ะเขาด้วย
ไม่ใช่กับเราไม่กว่า
เรารู้นะว่านายเป็นคนดี
พวกเขามองเราด้วยความอคติต่อให้เราอธิบายยังไงเขาก็มองเราเหมือนเดิม ไปไหนอะ
อะไรของพวกมึงเนี่ย ไม่ต้องมายุ่งกับกู มึงปล่อยกู
เฮ้ย เสียงอะไรอะ
เฮ้ย
ขอพบนายปาวเรศนักเรียนชั้นม.6/4 ขอพบที่ห้องฝ่ายปกครองในวันนั้นครับ
ในที่สุด เหรียญก็ยังมีสองด้านเสมอ อยู่ที่ใครจะเลือกมองมันยังไง